รถอัดฟาง สวัสดีครับนะฮะตอนนี้รถอัดฟางก็ได้มาอัดแล้วพี่น้องนู่นนะครับก้อนฟางหลุดออกปลุยปลุยออกไป นี่ฮะ ทีนี้ผมก็จะ อันนี้คือเราอัดแล้วก็ขายนะครับแต่ว่าผมจะแบ่งไว้ประมาณสัก6ก้อนนะฮะเก็บไว้ให้งัวน้อยที่บ้านเราเนาะเพราะว่า เราไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ ขายเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายของฟางแล้วแหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อัดไปครึ่งหนึ่งนะฮะก็คนเก่าคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะเพื่อนเขาก็ ผูกขาด พักพวกกันมาเป็นปี2ปีแล้วนะครับเราก็ ให้เขาอัดแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเด็กๆไปขนฟางกองไว้ให้งัวน้อยของพวกเราเนาะสัก6ก้อนนะครับเพราะว่าหน้าเดี๋ยวหน้าฝนหน้าอะไรเดี๋ยวมันมีหญ้าแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวไว้เลยฝนตกเราก็เอาหญ้าเอาฟางพวกเนี้ยเอาไว้ให้เขากินนะฮะ ตัวเดียวเนาะเอาไว้6ก้อนก็พอส่วนที่เหลือก็หาให้ทีมงานไปให้ เขามีฟาร์มงัวนะครับงัวเขาเยอะเขาต้องการแบบหลายๆพันก้อนเลยนะครับเขาแต่ละปีเขาใช้เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวผมจะ หาอุปกรณ์ไว้เข็น ฟางก่อนนะฮะทุกคน พอไปด้วยไปด้วยไปด้วย อันนั้นนั่นนั่น โอ้โหเก่งเลยเว้ย นี่ นี่ <laughs> เอาดีๆพี่ ไปเร่งไปเหมือนปั่นจักรยานนั่นแหละ นี่เอาน้ำมาส่ง ฮึบโอ้โห ฟาบฟาบปึ๊บ ไปส่งอีกไหมข้างใน โน่นโอ้ มีอุปกรณ์เด็ก อันนี้เป็น พนักงานส่งอาหารส่งเครื่องดื่ม
เอายังเอาขนมนี่เหรอ
หมดแล้วไปทีนี้ผมก็ จะไปขนเอาฟาง ก่อนนะครับเพราะว่า ยางล้อยางรั่วล้อเข็นยางรั่วก็เลยต้อง ฮะ บ่ เอาแบบหัวกับหัวเนาะ นู่นฟางครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู ตอนเล็กเอาไปเอาล้อก่อน ตอนนี้ก็ได้นี่ฮะล้อยางแบน เห็นไหมเอ่ยไป ไปแล้วพี่ ไปถือล้อ เข็น นู่นไงลงนานู่นไง ไปเก็บเอาฟางแล้วพี่น้องเพราะว่า อันนี้มันเป็นฟางข้าวเจ้านะทีนี้ นู่นดูก้อนเรียงกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเต็มเลย เห็นไหมเราก็เอาตัวที่ใกล้ๆบ้านเรา ไปสัก6ก้อน ทีนี้ส่วนที่เหลือเขาก็นับก้อนแล้วเขาก็จ่ายเงินตามจำนวน เฮ้ยหอย เชอรี่บอกก่อนไงอู้เน่า ดินแห้ง พี่โบ ไล่มาจากทางโน้นก่อน เดี๋ยวว่ายก เราค่อยๆยกมาจากทางโน้นก่อน หนึ่งนี่หนึ่ง ไปเอาทางโน้นก่อนจะได้เดินมาทางนี้มันจะได้ไม่ต้องหนักเข็นไปโน่น เข็นรถเปล่าไปทางโน้นก่อน ได้ไหม ดินแตกระแหงมาช่วยกัน หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ต้องเก็บนะฮะเดี๋ยวฝนมาพายุมาแล้วเดี๋ยวมันฟางมันจะเสียหาย ติดติดติด ติดติดติด หนึ่งสองสามสี่ ห้าเอาเริ่มจากก้อนนี้ ก้อนนี้ ฟางก็ยังสดๆโอเค ไป จับคนละฝั่ง
จับเชือก
จับเชือกเลย มา หนักเหมือนกันเนาะ ตั้งดิลูกจะได้ใส่สองก้อน นี่แบบนี้ไป อะไรตรงนู้น ไปใกล้ๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆติดติดติด ฟึบ มา หนักนะ
ไม่ได้ก็แค่เส้นมัน
เส้นมันเล็กใช่ไหมกลัวมันขาดอ่ะมันไม่ขาด ปีกลง กดลง ดันลงไป ไม่ใช่นะนี่ฟัง ดันทางนั้นแน่เลย ดัน แต่มา พอไหมเอาไปสองก้อนก่อนไหม ทีละสองเหรอ หกก้อนก็สามเที่ยว
ไปทีละสามเลย
สามเลยเนาะจะได้สองเที่ยวเนาะ โอเคงั้นสามก็สาม พี่น้อง อึ๊บ หนึ่งสองอึ๊บ โอเค ไป ขนฟาง
ตัน
ตันไปส่งของส่งน้ำเครื่องดื่ม เป็น messenger ส่งอาหาร เครื่องดื่ม
นู่นไปไหน
ขี่รถไปอยู่นู่น เฮ้ย ร้อนจัง
โอ้ฝั่งนู้นเขาเอาขนฟางมาเต็มกระบะเลย
โอ้โหเขามาจากไหนนู่น เขาน่าจะไปซื้อมาเหมือนกัน เพราะว่า เดี๋ยวใกล้หน้าฝน มันก็จะไม่มี ถึงจะมีหญ้าอะไรก็ช่างแต่ว่าบางที่เขาก็ เกี่ยวไม่ให้เกี่ยวเพราะว่าเจ้าของนาเขาก็ เอาดันไปเอาไว้ให้งูให้ควายเข้าเหมือนกันเอาไว้ใส่ นี่บ่ เออ โอเคถ้างั้นนี่พี่ผู้เอาอันนั้นออกเพราะว่านี่ เอาวางไว้ตรงนี้เลย สวย เอาไว้ไต่เฮือนบ่ได้ได้เนาะฟางเนาะ เกิดสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟเดี๋ยว งานงอก <laughs> เอา ยกไปยกไป ตาลเอาขากล้องไม้พ่อด้วยเด้อ เอาวางขวาง เอาไว้วางไว้ด้านไป โอเคตั้งเอียงดีๆนั่นแหละพอ เดี๋ยวจะ
ดันขึ้นมา ถ้าเรายกมานี้ดิ
ยกไป ยกไหน
<laughs> มันคัน
หนักหนา
มันไม่หนักแต่มันคัน ยกขึ้น
เดี๋ยว
นี่
เอา เดี๋ยวเอาสังสีเอาอะไรมาปก โอเคนะเอาไม่ตรงๆกันเลย เดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้อง นั่นเลย ยก นั่นแหละ โอเค ต้องใช้พลังงานโปรตีน
มันยกพี่ตะวันไปนี่ต้องยกทางไว้
โอเคไป เอาอีก3ก้อนที่เหลือ อยู่ทางนู้น นะ โอ้ย โอ้โหโน่นโน่นโน่นเด็กขับรถส่งของ เดี๋ยว โอเค ขอบคุณครับ ไป เป็นเด็กส่งของก่อน
ลงไปด้วย
ลงไปด้วยเหรอ เอาลงไปถ้าจะลง ไม่ลงเหรอ เออเอาลงไปดิ ได้ปะ <laughs> ไม่รู้ล็อก โอ้โห <laughs> ขี่รถไฟฟ้าลงหน้าเลยเอา <coughs> ทำไป บุญอ่ะบุญอ่ะบุญอ่ะ <laughs> ยางตึง เฮ้ยเฮ้ย เออเห็นลานกว้างๆแบบนี้แหละ สอนปุ้ยขับรถดีกว่ามั้งขับรถยนต์เนาะ ไปไหนมาไหนแล้วขับได้อยู่คนเดียวนี่มันยังไงอยู่ เออจริงด้วย ตอนนี้นายังไม่ลง นะ
ได้ก้อนหนึ่งแล้ว
ได้เหรอได้ก้อนหนึ่งแล้วเอาไปเข็น ไปเอาอีกก้อนหนึ่ง เตรียม พร้อม สำหรับก้อนต่อไป
ไปได้ดัน
ทำไมมันหลุดล็อก โอเคไป ไปทางโน้น
ก้อนนึงเดี๋ยวฉันจะรอ ตันมันยกกับพี่ตันตัวนี้ตัน
จะลองดูยกกันสองคนเหรอ
มาแล้ว
เอาดิดูดิ
ยก
ได้ไหม ไหวไหม ไม่ไหวหรอกเพราะว่า อ่ะ โอเค ไป กลับเข้าบ้านเข้าฝั่ง เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ เพราะว่าที่เหลือเราให้เขาเรามีงัวน้อยตัวเดียวเราก็ เอาเท่าที่
มันกินไหว
มันกินไหว นี่ก็ เป็นการ เก็บฟางไว้นะยังเขียวอยู่เลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นฟาง
เขาจะ
ข้าวเจ้ามันจะมีกลิ่นหอม แตกต่างกับข้าวเหนียวนิดนึงนะ โน่นทางโน่นนะ <laughs> สิ่งรถไฟฟ้าตามมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่
หรือว่าปั่นจักรยานมันจะได้กว่ารถไฟฟ้าอีกเนี่ย
<laughs> ขึ้นก่อนเลย เออ เออเออโหย มาเรา ฮึบมา กอดกันไว้ได้ดีว่าแม่บกแต่มันบกก็ เอาผ้าคลุม เอาผ้ามาคลุมทีนี้ เดี๋ยวฝนมา
อันนี้ผ้า
คลุมตอนนี้ ดึงมาที่ลุกเข้ามา เอาดึงออกเลยก็ได้ดึงไว้ก่อน ดึงไม้ โยกไปดึงข้างล่างหนึ่ง ดึงไหมได้ไหม เดี๋ยวพ่อดึงก่อน เดี๋ยวค่อยคุม ไป ดึงไป ดึงให้คุมเลย คุมให้มิดเลย คุมให้มิดเลยนะฝั่งนั้นอ่ะดึงลงให้มันถึงตีนไปเลย ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลงกดลงข้างล่างดึงข้างล่าง นะนั่นกิ่งไม้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้มันคงไม่โยกกิ่งไม้กดผ้าไว้จะได้ไม่ต้องปลิว ได้ยัง เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย ไหนอีกนะตัวนึง ปิดได้ ด้านหลัง เดี๋ยวสั่งแล้ว เอามา
น้านี่มาทำ
นี่ไงไม้ ยกไป
ไม้ กูยังเบาเลย
หากระดานอะไรมาทับหลายๆอัน
มีแต่ไม้กล่องแกล่ง
อ่ะโอเค เสร็จสิ้นนะสำหรับภารกิจเก็บฟางเอาไว้ใช้ หน้าฝนเอาไว้ให้งัวน้อยหนึ่งตัว และที่เหลือเราก็ปล่อยให้เขาขายโอเค bye bye ลูก
เอา
bye bye โอเคครับทำงานเสร็จแล้ว ทางนู้นก็ รถก็ยังอัดอยู่เดี๋ยวเขาก็อัดเขามาเก็บเองเดี๋ยวผมจะพาชมเนาะส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย